เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมวันนี้นะฮะเรามาตีลูเกียด้วยกันนะครับผมคนพอวะเนี่ย <laughs> วันนี้ต้องตีใต้ยิมเท่านั้นนะครับผมนะและแน่นอนนะครับผมก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะฮะหากต้องการเติมเกมเราต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำยังไงดีฮะ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
โอเคครับผมตามนี้นะฮะก็มาตีใต้ยิมนะฮะก็คิดถึงนะสมัยก่อนนะที่เราแบบว่าหวดกันใต้ยิมอย่างเดียวนะแต่จริงๆเราชินกับโควิดไปสองถึงสามปีใช่ปะที่ได้ตีบัตรตีไกลนะฮะเอออันนี้คือว่าต้องคนที่อยู่ใต้ยิมเท่านั้นนะครับเป็นเหมือนกิจกรรม Shadow Mewtwo ตอนนู้นเนาะทุกคนน่าจะเคยดูกันไปแล้วนะแต่วันนี้ทุกคนผมมาตอนเช้าไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าตอนนี้ตอนนี้ผมเละมากนะฮะคือเมื่อเช้าฝนตกหนักมากลูเกียตัวแรกไม่ได้ตีนะเข้าไปรอที่สวทชนะ <laughs> แล้วแบบว่าเละเทะนะฮะเละแบบเละเลยนะครับผมหกคนลงไหมอ่ะผมไม่มีบูธเพื่อนด้วยอ่ะถ้าไม่ลงก็ต้องรออีกรอบนึงน่าจะมือหงิกอยู่ครับแล้วลูเกียบอกเลยเป็นมอนที่เก่งค่อนข้างตึงมือมากๆนะครับผมรอบแรกอาจจะเสี่ยงมากๆเลยนะ <laughs> หกคนนะครับมาสามร้อยวินาทีนะครับมาเจอกันนะครับว่าดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเออลูเกียเจอกันหน่อยเพื่อนอันนี้ก๊อตเราคือเป็นตัวที่ดีมากๆนะฮะใช้ได้ทั้งท่าครัชนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งท่า Stone Edge เลยนะครับเพราะว่าลูเกียเป็นทั้งบินทั้งจิตนะครับผมใช้ได้ทั้งสองท่านะเฮ้ยลงอยู่มี Purify Gem กันใช่ไหมเออช่วยกันปาหน่อยก็แค่นั้นแหละ <laughs> ลงลงลงน่าจะได้แหละโอเค เราก็กังวลกลัวจะไม่ลงนะเพราะจริงๆบอกตรงๆลูเกียอึดมากเก่งมากนะฮะโยนยากด้วยนะครับไม่อยากจะจับน้องเท่าไหร่เลยยังไม่โกรธเลยนะไม่แน่ใจแล้วผมชักไม่แน่ใจแล้วผมว่าผมต้องใช้ชุบใหญ่อะแล้วก็เข้ามารีจอยนะครับคือถ้าใช้ตี้อื่นผมอาจจะไม่ลงนะครับเนี่ยปาเกมหน่อยปาเกมหน่อย ปาเกมหน่อยเกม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  อืม โอเคโอ้โหไปไวมากสุดยอดกดรอบเดียวใช่ไหม <laughs> ไม่เอารอบสองแล้วนะอยู่ๆมากดอีกรอบหนึ่งนี้ไม่เอาแล้วนะฮะเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่หกคนก็สบายๆถ้าเงี้ยตอนนี้ลดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับผมแต่ว่าเวลายังไม่ถึงครึ่งนะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวิก็แปลว่ายังน่าจะปลอดภัยนะฮะลูเกียทำไมเขาตีไม่ค่อยแรงเลยอะไลเปเรียนผมตัวที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แฮะโอเคแหละครับผมน่าจะเหลือประมาณสักร้อยวิผมว่านะฮะร้อยวิชิวๆอยู่นะครับถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเราจะไปตีกันนะครับอยู่ใกล้ๆนี้เองนะเสาเช่นเกมนะพอดีเราอยู่ลานพญานาคแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมก็เนี่ยรออยู่แถวนี้ก่อนนะฮะขวดแย้รอนะฮะ <laughs> เดินหวดแย้ไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียวเองนะครับผมจะได้ตีอีกตัวหนึ่งนะผมมาตั้งเป้าไว้สิบนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วจะไม่ได้แล้วสามตัวอ่ะสามสี่ตัวเหมือนเลดเอาเป็นไงเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งมีอีกตัวหนึ่งก็โอเคแล้วครับผมได้สองตัวแล้วนะ <laughs> ร้อยวิบอกแล้วเมื่อยอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ตีบอสอย่างนี้นานแล้วนะครับแบบว่าใช้เวลาเยอะๆนะครับผมดูท่านซากากิข้างหลังบนจอนะฮะสีฟ้านี่คือเจ้าของยิมตอนนี้ป่าวะร้อยวิไม่ทันน่ะดูดิโอ้โหเกือบแล้วโอ้ยตายไม่ถึงหกตัวครับผมสุดยอดเลยโอเคก็ประมาณร้อยวิประมาณร้อยวิเออเก้าสิบกว่าวิเรียบร้อยโชคดีที่ได้ชัยดี้ครับมาทีครับผมชัยเอ๋ยชัยดี้มาเร็วเฮ้ยแต่งตัวอย่างเท่นะฮะชัย มาทีชัย ไม่นี่ครับสองศูนย์ห้าเก้าดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ใช้สับปะรดแน่นอนนะฮะโยนโคตรยากนะครับผม ผมจะใช้เป็นเบอร์รี่ทองนะฮะแล้วก็ เนี่ยทุกคนมันไม่ต้องล็อกบอลนะลูเกียนะครับ โหแล้วมันตีถี่มากอ่ะ โห <laughs> เอาจังหวะไหนให้โยนบอลนะเนี่ยแล้วข้างบนมันโยนไม่ถึงนะเว้ย เฮ้ยลงมาข้างล่าง ลงมา โยนไม่ถึงโหแล้ว ขึ้นไปควงข้างบนเลย โยนไปก่อนลูกหนึ่งเพื่อ reset มาแล้วกัน จะบ้าตาย ทุกคนผมว่า มันจะจับไม่ติดเอานะฮะเนี่ยลูเกียเนี่ย เอาขึ้นไปอีกแล้วเพื่อน ปาไม่ถึงนะฮะ อยู่กับดวงล้วนๆโยนเกรดก็พอแล้วนะครับลูเกียเอาจริงเป็นตัวที่ผมไม่อยากโยนมากๆนะผมบ่นตั้งแต่เช้าแล้วกับน้องๆนะฮะว่า <laughs> ไม่อยากโยนเลย เออไม่ไหวนะฮะ อืมโดนก็ยากตีก็ถี่ถี่เกิน นั่นเด้งบอลอีก เหลือแปดลูกแล้วฮะ <laughs> โอเคไหนก็พอแล้ว <laughs> นะจุดนี้เอาหมดแล้วนะครับผม พอแล้วโอ้โหไม่ติดครับเสียบอลฟรีไปสามลูกแล้วเป็นอะไรเนี่ยทำไมบินขึ้นจังเลย เป็นอะไรบินขึ้น เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเย็น อืมเอาไหนก่อน โอ้โห มา โอ้โหมันไม่เข้าอะไรเลยโยนยากจริงๆครับทุกคนผมบอกเลย ติดเถอะ <laughs> โอ้โหเหลือกี่บอลเนี่ยเหลือห้าบอล โยนยังไงให้เข้าก่อนโอ้แล้วตีโคตรที คือแค่ลูเกียธรรมดาก็จับยากอยู่แล้วครับทุกคนแล้วนี้ไม่มีช่องให้โยนบอลเลยฮะ คึกเกิน โอเค จะขึ้นทำไมอะข้างบนเนี่ย เออลงมา ไหนก็เอาแล้วทุกคน จังหวะนี้นะฮะ พอแล้วพอแล้วโอ้โห เรามีแล้วนะแต่เราก็อยากได้อีกไม่ต้องบินก็ได้ <laughs> ไม่ต้องบินก็ได้เพื่อน โอ้โห เพื่อนอยู่ด้วยกันก่อน โอ้โหยากจัดเลย <laughs> ตัวเดียวก็บันเทิงแล้วครับ โอ้โหไม่เสียบอลฟรีไม่ถึง โยนอะไรก็โยนแล้วครับ จุดนี้ฮะ จริงๆอยากโยนแค่เกตนะ แต่ว่ามันถี่เกินนะทุกคน มันตีบอลถี่เกินเราโยนให้เข้ายังยากเลยครับ เออเนี่ย เห็นปะ โยนให้น้องเข้าบอลก่อนตอนเนี้ย โอ้โห ไม่ติดนะ <laughs> ตัวแรกก็ไปซะแล้วลัดบอล โอ้โห ไม่ได้เห็นแอนิเมชันนี้นานมาก โอ้เข้าขา <laughs> ถ้าควงครบหนึ่งลูกติด โอ้โห เรียบร้อย บินนะฮะ ตัวแรก เฮ้ย ลางไม่ดีเลยฮะ โคตรแย่เลย จะได้ติดสักตัวไหมฮะวันนี้ นอกจากไชนี่เนี่ย โคตรแย่เลย สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีอีกแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเองนะครับผม ตอนกี่โมงนะ บ่ายสองเก้านาทีนะครับผม สักครู่นะครับ มาครับผม อีก ห้าสิบ วิครับ ตรงนี้น่าจะมีคนเยอะนะครับ พอดีวันนี้มีงาน Open House ด้วยนะครับ คนแบบโคตรเยอะเลยทุกคน มาอัดวันเดียวกับมอนฮันนั่นแหละฮะ <laughs> อัปเกรดมอนเต็มว่ะ ผมอยากได้กระเป๋ามอน มายังแอบอัพมาโดยไม่บอกผมปะ <laughs> แบบแอบอัพมาโดยแบบว่าไม่ประกาศออกข่าวอะไรเงี้ย เออ อัพเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เพิ่มเลือด อ่าไม่ต้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวลุยกันนะครับ เราจะใช้ทีมหินตีนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าเมกาก็อตน่าจะ work สุดจริงๆนะ เพราะว่าก็อตมันได้ทั้งหินทั้งมืดนะครับผม ครบเลยอ่ะ ครบแบบครบจริงๆนะ เพราะน้องแพ้ทั้งสองธาตุเลยนะครับ ลูเกีย โยนเลยจ้า มอนไม่เต็มใช่ป่ะมอนผมเนี่ย <laughs> ดูมอนแป๊บ โอเค หก เจ็ด แปด เก้า เลขอย่างสวย สิบสี่ คนแล้วครับผม แม่เจ้า นี่แหละพลังแห่งสหบาทา สุดยอดครับผมกด ready เลยครับอย่างนี้ สิบห้า คนแล้วฮะ ลงยิ่งกว่าลงอีกครับ ตรงนี้คนเยอะเลยครับ โคตรชิลครับผม มี ready มา แปด แล้วครับ เต็มไหมห้องนี้ ทุกคนเขากด ready แล้วนะครับ ไปลุยกันนะครับผม สิบห้า คนนะครับ ชิล เอาแล้วผมทำไมไม่เอาทีมนั้นมาวะ <laughs> Mega Evo ไปเพื่อทำเพื่ออะไรนะฮะ ทุกคนนะครับ มันมีเสียง environment รอบๆนะค่อนข้างดังยังไงขออภัยไปด้วยนะครับ คือดังมากอะเสียงนกหวีด เสียงไมโครโฟน เสียงอะไรต่ออะไร ฝนก็ตกน้ำนองข้างหลังผมเลยฮะ วันลูเกีย Day จริงๆฮะ สมเป็นเทพสมุทรนะครับผม เรียกฝนมาซะงั้นนะฮะ โดดกดแล้วกดแล้ว โยนเพชร โยนเพชร เออ โยนเพชร โยนเพชร โอเคครับ โยนเพชรกันรัวๆ โอ้โห แตกแล้ว สุดยอด ยังไว พลังแห่งสาบาทานะ ดีจริงๆเลย แล้วจะจับติดไหมเนี่ยวันนี้ ขอสักตัวได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วนี้ผมจะกลับไปนั่งตรงโดมต่อนะ เพราะว่าโดมมันเป็นตรงกลางเนาะนะครับ มันจะเห็นอะไรรอบๆเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้มันเพิ่งบ่ายสองนิดๆนะครับผม ตัวละชั่วโมงก็โอเคนะ เออ work อยู่ ใช้นี่หน่อยเหอะ อยากจับติดง่ายๆ โยนโคตรยากเลยนี่ แค่ลูเกียธรรมดาก็โยนยากแล้ว เพราะเป็น Shadow ลูเกียนี่มันอภิมหาแห่งการโยนโคตรยากนะใช้เอ่ยใช้นี่ ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย มาใช้ ใช้ ไม่นี่ครับผม สองศูนย์สองสี่โธ่เอ้ย ทุกคนดูเนี่ย ดูมัน มันโยนยากอย่างเงี้ยนะฮะ คือแค่ธรรมดามันก็ล็อกบอลไม่ได้แล้วฮะ มีคนได้แน่เลย Shiny นะฮะ จับกันทุกคน ปั๊บ เฮ้ยลงมาได้ไหมลงมาได้ไหมเพื่อนเราเราตีตีบอลไม่ถึงนายตรงนั้นนายลงมาลงมาหมุนข้างล่างนะเป็นอะไรต้องขึ้นไปหมุนข้างบน <laughs> มันเสียเวลารู้ปะเออลงมาเนี่ยเนี่ยควงตรงนี้ควงควงแล้วจะขึ้นไปทำไม มันโยนไม่ถึงโอ้ย <laughs> เสียบอลฟรีแล้วหนึ่ง นะฮะ โอเคโยนแล้วนะ ไม่สนแล้วนะ ไม่ติดชาโดว์ไม่จับโคตรยากเลย ไนส์ ไหนก็เอาแล้วนะจบนี้พอแล้วมั้งโอ้โหไม่ติดครับ ทุกคนวันนี้จะเป็นวันแรกหรือเปล่าที่ผมทำสถิติจับบอสหลุดทุกตัวอะไรเงี้ย <laughs> คือเรามีแล้วนะชาโดว์ลูเกียแต่ว่าเราก็อยากได้เพิ่มนะเออไม่ต้องใจร้ายกับเราขนาดนั้นก็ได้ไม่ติดครับผมสี่บอลเข้าสามลูกเกตไหมอะท่านไหนมันจะไม่ได้ขนาดนี้พอแล้วไม่ติด <laughs> เพื่อนครับ โอ้ยไม่เข้าวงเลย พอแล้วครับพอแล้ว <laughs> ทุกคน ผมดูลางไม่ดีอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยพอแล้วโอ้ยปลายากไหม <laughs> คือตัวที่แล้วก็ปลายากอยู่แล้วเว้ยและนี่คือตีไม่พักเลย ไอ้บ้าเอ้ย มา ผมวงในแล้วอะผมบอกเลยเกตก็ไม่เอา พอโอ้ติดแล้วติดแล้วได้แล้วน้ำตาจะไหลได้สักทีไม่ดีนะฮะแต่ได้ก็ดีแล้วนะครับผมเอ่อซีออลูเกียนะฮะเรามีเอเปกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นเอเปกลูเกียนะฮะแล้วก็ไชนี่ไม่ใช่ตะกดชาโดเรามีแล้วนะฮะตัวนี้เป็นลูเกียธรรมดาตัวนี้เป็นเอเปกลูเกียนะฮะยังไม่ได้ purify เนาะถ้า purify แล้วมันจะเป็นแบบ โคตรเท่นะครับผมเป็นเอเปกนะฮะเออเห็นป่ะเห็นไฟฟ้าป่ะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผมตัวนี้ผมจะเก็บไว้นะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัวต่อไปยังไม่รู้เมื่อไหร่นะยังไม่เห็นนะครับจากแผนที่คือยังไม่เห็นไอ้ตรงที่เห็นเนี่ยคือไกลเกินไปนะไปไม่ไหวนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ๋อนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันแบ่งให้เลยว่า local only เนาะขึ้นมาข้างบนข้างล่างก็เป็นแบบรีโมทได้อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับผมมาครับทุกคนครับตัวสุดท้ายนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ผมไปรอแล้ว <laughs> ไม่ได้ตีนะครับผมเออขออนุญาตแบบว่าไม่รอใครแล้วนะได้ตีชัวร์นะครับผมเมื่อกี้แทนที่จะได้ตีอีกตัวหนึ่งนะครับรอกันไปกันมานะครับแล้วก็คิดว่าจะมีคนตีอีกอะไรเงี้ยไม่มีครับผมเงียบเลยนะฮะถ้าไม่มีน้องๆผมมาตีด้วยคือแบบว่ามันการันตี rate ไม่ได้เลยครับผมโคตรเศร้า <laughs> สิบเอ็ดคนนะครับผมโอเคคนที่คุยกันไว้เมื่อกี้ก็มาตีด้วยนะฮะดีแล้วนะครับผมอ่ะสิบสองแล้วได้แล้ว ลุยกันนะครับตัวสุดท้ายขอใช้นี่ปิดคลิปหน่อยนะฮะคือเอาจริงๆผมคาดหวังว่าจะได้เยอะกว่านี้เว้ยคือแบบ มสักสิบตัวไหมอะไรงี้มอทอก็พอเล่นได้อะไรเงี้ยเขาเกิดเยอะนะครับแต่ว่าไม่มีคนตีทุกคนวันนี้ผมเจอกี่ตัวเก้าหูมีสิบตัวนะครับเนี่ยทุกคนที่ผมเจอวันนี้เนี่ยตัวที่สิบเลยนะครับคือแบบเยอะมากอ่ะมัน <laughs> มันควรจะได้ตีอย่างนั้นนะทุกคนแต่ว่ากลายเป็นว่าพออย่างนี้ปุ๊บคือไม่มีคนตีเลยครับเอาจริงๆแล้วเล่นตามสายรถไฟฟ้าก็ดีกว่าจริงๆนะครับผมนะสวัสดีครับทันไหมฮะนะโอเคครับผมเข้าคนแรกเลย <laughs> คือผมจะมาลองไงรอบนี้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเล่นที่มอทอพอไหวไหมอะไรเงี้ยทุกคนแล้วผมก็แบบยุ่งๆด้วยนะฮะก็เลยแบบเอ้ยเราตัดสินใจเล่นที่มอทอแล้วกันนะครับไม่ได้ไปตามสายรถไฟฟ้ากับพี่หมีเหมือนรอบที่แล้วเนาะที่ไปตี Shadow Mewtwo นะฮะเป็นไงฮะเรียบร้อยอย่างเหงาเลยได้สามตัวนะครับทั้งวันเลยนะทุกคนนี่เย็นแล้วนะครับผมนะผมมาตั้งแต่ประมาณแบบเกือบเกือบเที่ยงอะไรเงี้ยนะฮะคือแบบโอ้โหไม่ได้ตีเลยเกิดเยอะนะทุกคนสิบตัวนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าได้สิบตัวก็ชิวอ่ะเออแต่นี่ได้สามตัว <laughs> เดินไปโคตรไกลเลยนะฮะตรงที่ไปนู่นนะทุกคนผมเดินไปตรงแถวแถวบลสี่เออตรงที่เอ็นรูทอ่ะสี่หรือห้าไม่รู้นะครับผมไม่มีคนไปนะฮะโยนโยนฮะโยนโยนโยน Purify Gem นะฮะนี่นะอืมโอเคไปอย่างไวต้องใช้ครัชนะครับผมนี่เพราะว่า boost อยู่ใช่ไหมเออเอ๊ะเดี๋ยวเรา Mega มันไม่ boost ตัวเองเหรอทำไมเมื่อกี้เหมือนมีคนเป็น Mega เหรอครับมันเลยขึ้นว่าเราตีท่า boost อะนั่นน่ะสิฮะมาขอ Shiny ปิดคลิปหนะครับเออตีน้อยแต่ได้ Shiny ก็มีอะไรงี้มีปะ <laughs> โยนก็ยาก Shiny โชว์หน่อยครับให้รู้ว่าไม่ต้องตีเยอะก็ได้เออมารอบที่แล้วมิวทูเป็นสิบตัวก็ไม่ได้ <laughs> รอบนี้เพิ่งจะสามตัวเออไม่ใช่สี่ด้วยสามตัวนะฮะ Shiny มาฮะโชว์หน่อยโอ้ไม่มีอะไรเลยรางวัลใช้สิบสี่บอลนะผมใช้ ไม่นี่ครับผมสองศูนย์สามห้านะไม่น่าจะดีนะครับเรามาจับกันอย่างแบบว่าจะบอกว่าล็อกบอลก็ไม่ได้นะน้องควงอันล่างผมโยนเลยครับผมไม่สนใจแล้วขอไนท์พอ เอออย่างน้อยก็เข้าวงไนท์ นะโยนลูเกียนี่ลุ้นทุกลูกเลยครับมันคึกเกินนะครับเมื่อก่อนตอนเราจับกับไอ้ที่เป็นตัวที่มากับ quest อะมันง่ายไงทุกคนมันจะแบบลูกนึงติดอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้คือแบบว่า มันไม่ใช่ rate อย่างนั้นนะจับยากนะครับแล้วลูเกียทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าล็อกบอลเนี่ย จะบอกว่าไม่ได้เลยก็พูดได้นะเพราะว่าวงมันตามไงแล้วดันติดง่ายอีกอะไรวะเนี่ย <laughs> โชคดีไปนะครับ โหโคตรไม่ดีเลยทุกคนผมมีอยู่นิดหน่อยถูกไหมนะแป๊บนึงนะเรามีอีกสองตัวใช่ไหมผมมีลูเกียดีๆบ้างไหมเนี่ยตัวนี้เล่นหลีกล่างได้นะฮะ ซี พี มันต่ำนะครับผมตัวนี้ Purify แล้วก็จะสูงอยู่นะครับแล้วเป็น Apex ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวต้อง Purify อยู่แล้วนะเห็นป่ะทุกคน ซี พี มันดูยากมากเลยทุกคนฮะเนี่ยอันนี้ ซี พี สองศูนย์สามห้าใช่ไหมดูดิ เป็นอย่างนี้อันเนี้ยสองศูนย์สองสี่มัน <laughs> เออดูยากมากๆนะครับผมมันแบบไม่อยู่ในเล้งเลยนะครับผมดูโคตรยากเลยตัวของ Shadow นะครับเออหมดแล้วนะฮะ เหนื่อยจัดๆเลยทั้งวันได้สามตัวเกินไปนะครับผมเกินไปจริงๆนี่อะไรตรงไหนห้าโมงสิบสอง โอ้โหฝั่งนู้นเลยฮะถ้าแบบไวๆผมจะได้รอนะฮะถ้านานเกินไม่เอาแล้วฮะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับผมน่าจะไม่ได้ตีแล้วครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องกลับไปตรงเดิมก่อนไปดูก่อนว่าแถวนู้นมีเกิดหรือเปล่านะถึงจะว่ากันอีกทีนะฮะแต่ผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบมีนะกด thanks หรือขอบคุณนะใต้คลิปนี้เนาะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับมันก็จะไปฝังอยู่ใต้คลิปนั้นนะครับผมเลขช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญนะ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมฝากผู้รอดชีวิตทุกคนสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะโปเกมอนโกเอ่ย Monster Hunter Now เอ่ยลิงเล่นของลิงส่องการ์ดเออคลิปสปอนเซอร์คลิป vlog ไปนู่นนี่นะครับฝากทุกคลิปเลยนะครับผมนะฝากไปด้วยนะครับดูทุกคลิปเลยนะผมขอบคุณมากครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี